ครับพิธีสำคัญในวันที่เชียงใหม่นั้นครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะครับก็คือพิธียอสวยไหว้สาพญามังรายนะครับปฐมกษัตริย์ของเมืองเชียงใหม่ผู้ที่สร้างบ้านแปลงเมืองเชียงใหม่เมื่อ เจ็ดร้อย กว่าปีก่อนจนมาเป็นเชียงใหม่ในทุกวันนี้นะครับด้านหลังผมจะเห็นนะครับว่าความสวยสดงดงามของขบวนช่างฟ้อนเกือบ ห้าร้อย ชีวิตนะครับที่มาร่วมฟ้อนถวายเป็นสักการะแด่พญามังรายรวมทั้งพระปิยสหายทั้งสองพระองค์นะครับที่ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองเชียงใหม่เมื่อ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปีก่อนนะครับ โดยก่อนหน้านี้ชาวเชียงใหม่และก็นักท่องเที่ยวซึ่งก็ร่วมกันแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองนำโดยนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันสักการะอนุสาวรีย์สามกษัตริย์กลางเมืองเชียงใหม่และก็ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันที่เชียงใหม่มีอายุครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะครับหลายคนก็อธิษฐานให้บ้านเมืองนั้นอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ให้เชียงใหม่พ้นเพศภัยต่างๆรวมทั้งหมอกควันฝุ่นพิษให้หายไปโดยเร็วด้วยก่อนที่จะเริ่มพิธียอสวยไหว้สาซึ่งก็หมายถึงการน้อมนำกรวยดอกไม้และเครื่องสักการะต่างๆสักการะพญามังรายปฐมกษัตริย์เมืองเชียงใหม่โดยขบวนแห่พานพุ่มพานดอกไม้หมากสุ่มหมากเบงและก็เครื่องสักการะพร้อมกับขบวนช่างฟ้อนเกือบ ห้าร้อย ชีวิตนะครับซึ่งก็มีทั้งช่างฟ้อนรุ่นจิ๋วอายุไม่กี่ขวบไปจนถึงช่างฟ้อนรุ่นคุณย่าคุณยายก็เคลื่อนขบวนสู่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์และร่วมกันฟ้อนอย่างสวยงามนะครับเป็นการถวายสักการะพร้อมกับนำเครื่องสักการะต่างๆวางหน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพญามังรายเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่พ่อขุนงำเมืองแห่งเมืองพะเยาและพ่อขุนรามคำแหงแห่งเมืองสุโขทัยพระปิยสหายที่ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ขึ้นมาตั้งแต่พศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า จนกลายเป็นเมืองเชียงใหม่จนถึงทุกวันนี้ ครับแม้ว่าเชียงใหม่จะเผชิญกับปัญหาหมอกควันฝุ่นพิษนะครับแต่วันนี้ดูเหมือนจะเบาบางลงบ้างครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเนื่องจากเป็นวันที่เชียงใหม่ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนั่นก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของเชียงใหม่นั้นน่าจะกลับมาคึกคักมากขึ้นครับ